สวัสดีค่ะ <laughs> ป้าแมวมาใส่ลอบ ป้าแมวว่าจะบ่ถ่ายคลิปดอก มาทุกมื้อก็บ่มีปลาดอก ป้าแมวได้แต่ปู มื้อนี้เจอโจทย์ยากมื้อนี้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดนี่ มีงูพร้อมแหม <laughs> เพิ่นอยู่ในลอบป้าแมวก็บ่ย้านดอก แต่ว่าตอนปล่อยออกป้าแมวก็ย้านเพิ่นหันกลับมา <laughs> มันเป็นงูสา งูอิหยังก็งูสา งูกินปลา ป้าแมวเคยปล่อยเพิ่นออกด้านหลัง บาดนี้เฮ็ดจั่งใดนี่ มื้อนี้เจอโจทย์ยากเด้มื้อนี้ มื้อนี้พัด <laughs> ตกใจ มื้อนี้บ่ได้มีแค่งูเด้ ในนี่มีกบพร้อม ป้าแมวก็เลยว่า โอ้ย <laughs> ถ้าจะเปิดทางก้นออก กบป้าแมวก็จะบ่โดดออกบ่ เฮ้ย โจทย์ยาก โจทย์ยากมื้อนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ลองปล่อยเบิ่งบ่ แล่นซอยกันเด้อ เอา เปิดแล้ว เปิดแล้ว เดี๋ยวป้าแมวจะหันเข้าไปทางป่า เอ้ย ตื่นๆ เสียวๆ คือกัน ยาย ยาย ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ตกใจเบิด ไปเร็วๆ ไปเร็วๆ เดี๋ยวกบป้าแมวเต้นออก ไปแม่ ไปแม่ <laughs> โอ้ย โอ้ย จะแม่นเนาะ ไปเร็วๆ ไปเร็วๆ เดี๋ยวกบก็ตามนู่นน่ะ ด้านหลังก็มีอันใบต้นกล้วย <laughs> จะแม่นเนาะ นี่ ด้านหลังก็สิชนต้นกล้วย หันกลับมาเฮ็ดหยังล่ะ ป้าแมวย้านตอนเพิ่นออกแล้วเพิ่นโค้งกลับมานะ ไปข้างหน้าพุ้น <laughs> เนาะ ไปเร็ว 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 อย่ากลับมาเด้อ มีค้อนเด้อ มีค้อนเด้อ กลับมาเฮ็ดหยัง ยังบ่ทันออกอยู่ ลุ้นระทึก สิออกไปเบิดทั้งกบป้าแมวเลย <laughs> ไปล่ะ ไปยัง ไปได้ไม้มาเด้อป่านนี้ ป้าแมวได้ไม้อันใหญ่เด้อป่านนี้ ไปแล้ว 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 อุ้ย บื้อ ตัวบักใหญ่หนึ่ง เฮ้ย ขนลุก อย่ากลับมาเด้อ โอ้ย ขนลุก ขนลุก อุ้ย ลุ้นระทึก ลุ้นระทึก ป้าแมวบ่ได้ตั๋วเด้อ ป้าแมวได้กบอีหลีเด้อ ใส่ล่ะ บ่แม่นไปนำกันละบ่ เอ้า กบป้าแมวก็ไปละบ่ โอ้ย ยังอยู่ นั่นเด้ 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 กบอีหลีเด้อ ป้าแมวบ่ได้ตั๋วเด้อ บ่แม่นคางคกเด้อ <laughs> เฮ้ย น้อ ฮะ เอ้า หมานหมาน มื้อนี้หมานหมาน ได้ทั้งกบ ได้ทั้งปู ได้ทั้งงู เอ้า ส่ำนี้ล่ะ ลุ้นระทึก <laughs> กล้องก็จักสั่นจักบ่สั่น ดีตั๋วบ่ถิ่มอันโทรศัพท์เนาะ <laughs> พอป่น พอป่นมื้อนี้ ใผชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้าแมวเนาะจ้ะ <laughs> สวัสดีค่ะ